ตรงนี้จะเป็นทางเดินไปลิฟต์นะครับ ก็ห้องนี้จะอยู่ไม่ไกลลิฟต์แล้วก็เป็นห้องมุมนะครับ อยู่ชั้นที่ ยี่สิบหก นะครับ ตรงนี้จะเป็นบันไดหนีไฟนะครับ ฝั่งนี้ก็มีอีกแค่ห้องเดียวนะครับ ระเบียงหันไปทางทิศใต้นะครับ ห้องนี้จะมีแอร์สองเครื่องนะครับ และเดี๋ยว เนื่องจากเป็นห้องใหม่นะครับ ไม่เคยมีคนพักอาศัยนะครับ เจ้าของจะซื้อ เครื่องใช้ไฟฟ้าให้นะครับ ในห้องตัวนี้จะมีแอร์สองตัวนะครับ แล้วก็จะมี เตาไฟฟ้านะครับ ที่ดูดควันนะครับ ที่จะซื้อให้เพิ่มนะครับ จะมีพวกไมโครเวฟนะครับ ตู้เย็นนะฮะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นครับ ตัวห้องเป็นไซส์ สามสิบห้า นะครับ ถ้าเกิดเป็นหนึ่งนอนจะเป็นไซส์ใหญ่สุดใน คอนโด The President นะครับ อุปกรณ์พวก built-in นี้จะเป็นของโครงการนะครับ ก็จะเหมือนกันทุกห้องนะฮะ แล้วก็วิวห้องนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ หันไปทาง The Mall นะครับ ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า ครับ ก็ตรงนี้จะมีตู้ใส่ลง ตู้ใส่ของนะครับ เป็น built-in หมดเลยครับ